สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในเดือนพฤษภาก็คือเดือนนี้นะคะ เป็นเรื่องความรักและก็การงานการเงินของคุณ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า นะคะ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาหมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่นะคะก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาก็ดูได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง แล้วคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด ถ้าพูดถึงความรักไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังกันน้องมังกรนะคะ โอ้ใบแรกของคุณขึ้นมาเป็นสองถ้วยนะคะ นะ Two of Cups นะคะ สองถ้วยนี้เป็นสถานการณ์ที่หมอว่าคุณจะได้พบรักนะคะ มีหนึ่งดาบนะนะคะก็ละหนึ่งเหรียญขึ้นมา หนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้นะคะ ความหมายคือจัดแจงชีวิตตัวเองใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆ อยากได้โอกาสใหม่ หรือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตของคุณคือการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะไพ่คุณขึ้น ไพ่คุณขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลง แต่สองถ้วยนะคะ ในพลังงานหน้าหลักของคุณใบแรกเลยคือสองถ้วย หมอว่าคุณก็คงมีใจปิ๊งปังกับใครความรักข้างใหม่มาแล้วนะคะ มังกรใบนี้ขึ้นมา เจ็ดถ้วยที่ผ่านมาคุณไม่อยากจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครแล้วล่ะ หรือคุณเจอใครที่เขาไม่เติมเต็มสักที มีรักเผื่อเลือกคุณไม่อยากได้ตรงนี้ ไม่อยากได้เจอคนเจ้าชู้ เกิดอะไรขึ้นคะที่ผ่านมาสี่ถ้วยคุณเห็นไหม สี่ถ้วยคือความเบื่อหน่าย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรือรักเราไม่เท่ากัน เราทุ่มเทให้เขามากกว่าเขาให้เรา นะคะ มันเลยไม่ได้ดั่งใจคุณเลยเบื่อ มันติดแงกมันมีปัญหาตรงนี้ นะคะ ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง คุณคิดว่าหนึ่งดาวคือพอละ อยากได้อ่าคืออยากได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง มุ่งไปข้างหน้านะคะหนึ่งดาบคือชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองไปแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดือนนี้คุณนะคะ Hierophant คือใช่อ่าคือไพ่ นะคะไพ่พระ The Hermit คือไพ่พระฤาษีถือศีล หมอว่าคุณสองใบนี้นอกจากคุณจะอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆแล้ว คุณอาจจะอยากสวดมนต์ไหว้พระหรือเข้าทางธรรมปฏิบัติธรรมมากขึ้น นะคะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่านะคะคุณอาจจะอยากมาทางนี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้งั้นก็ทำเนาะ สิบถ้วยนะคะ เป็นสภาวะที่คนที่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกคุณจะเข้ามาแล้วนะคะสองถ้วยสิบถ้วยตรงนี้ แล้วหมอเห็นไพ่หกถ้วยเป็นคนเดิมๆด้วยอยากจะวนกลับมา แต่อย่าลืมนะคะหนึ่งดาบขึ้นขึ้นแล้วคุณอยากได้อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปทางด้านใหม่ๆ ไม่อยากได้อะไรที่เป็นรูปแบบเดิม ไพ่คามานะคะ อันเดียวกันกับไพ่จัดเมนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำดีหรือไม่ดีมันก็จะย้อนสอนหาเราทุกคนทุกท่านถูกไหมคะทำสิ่งดีๆมันก็จะคล้ายๆว่า มันจะมีอะไรที่มันราบรื่นคล่องตัวถ้าไม่ดีมันก็คือจะมีอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้เรามีอุปสรรคปัญหาตรงนี้นะคะเขาจะได้รับผลของการกระทำนั้นนะคะหมอว่าเนาะแล้วไพ่ตกตำแหน่งความคิดเหมือนเขาได้รู้ได้ตื่นบางสิ่งบางอย่างว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่มันอาจจะตื่นสายไปหน่อยเพราะเราตื่นแล้วไงหนึ่งดาวคือชัดเจนไปแล้วหมอว่ามีคนอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณนะแต่ถ้าทางคุณจะไม่ไม่อยากเอานะคะไม่อยากรับละไพ่ตรงนี้นะคะ Temperance เป็นการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง บางท่านนะคะหนึ่งดาบกับ Temperance คือคุณอาจจะไปทำศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆถามว่าสวยไหมสวยหมายถึงมันขึ้นนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มีตรงนี้ไม่ได้เสาะแสวงหาก็คือปล่อยไปนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาคุณคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาทีนี้หมอพูดถึงการงานบางการงาน มันอาจจะพอแล้วเต็มอิ่มแล้วมันติดขัดมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายๆอย่างนะบางคนรอบางสิ่งบางอย่างมันติดขัดมานานมันถึงเวลาที่คลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงสาขานี้ไปสาขานั้นหรือเปลี่ยนไปเลยคือไปเริ่มต้นใหม่ๆนะคะตรงนี้มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาที่ผ่านมามันเป็นปัญหาเนาะนะคะหมอว่าชาวราศีมังกรก็คงเหนื่อยมาเยอะนานหลายปีแล้วนะคะนับจากดวงดาวโยกย้ายวันที่สิบเก้าเนี่ยโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสในการลงทุนมีโชคมีลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะสองถ้วยมีคนสนับสนุนไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ดาวพระเกตุปกปักรักษาผลบุญเกื้อหนุนให้คุณเติบโตในหน้าที่การงานหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเป็นฐานบุญของคุณเองนะคะและผลการกระทำของคุณที่ขยันขันแข็งบางคนไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะถูกไหมคะมันไม่มีโอกาสเติบโตแต่ตอนนี้หมอว่ามันจะมีโอกาสก้าวหน้าพัฒนาในสิ่งที่ดีนะคะมาดูนะถ้ามีปัญหามันจะเคลียร์ได้ด้วยอ่ะมาดูที่ผ่านมาความรักราศีมังกรลัคนามังกรบ้างมังกรอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนูกันลัคนากันพฤษภลัคนาพฤษภธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ The Fool ใบแรกเลยสองเหรียญหนึ่งเหรียญห้าถ้วย Magician มังกรนี่เป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์เนาะสามถ้วยเด็กถือดาบนะคะ Death พิจิกลัคนาพิจิก The World Hermit ชอกกันลัคนากันหนึ่งดาบนะคะและไพ่เจ็ดไม้เท้าเอ่อที่ผ่านมามีใครถูกปิดกั้นไหมมีกำแพงไหมหรือโดนบล็อกกันไปไหมนะคะหมอเห็นมีบางคนอยากยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่มาสืบมาส่องนะคะแต่ว่าก็พูดอย่างนี้ก็จะมีคนถามเอาไหนบอกว่าบล็อกนะ <laughs> ทำไมยังสืบส่องอ๋อนะคะมันมันส่องได้หมดแหละค่ะเนาะแล้วก็ยังอยากรู้อยากเห็นส่องเจอหรือเปล่าไม่ทราบคือคนที่ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่ เหนื่อยเนาะมังกรที่ผ่านมาความรักสิบดาบ นอนจมกองเลือดเหนื่อย สะสมมายาวนานด้วยนะคะ กับอาการอย่างนี้ Death the World คือจบบริบูรณ์ คุณ complete ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกับสิ่งต่างๆ บางคนเคยอยู่กันเป็นแฟน เป็นสถานะครอบครัว หรืออยากมองอนาคตกับเขา ความสัมพันธ์นี้มันเป็นปัญหาเดิมๆ และเรื้อรังมาก่อน นะคะ สามถ้วยนะคะ ยกกับสิบดาบนะ นะคะ โยกกับ The Fool สองเหรียญพวกนี้มันไม่ใช่ความสุขนะคะ มันเป็นการ third party ไม่ว่าเราเข้าไปในในความสัมพันธ์ผู้อื่น โดยที่เราไม่รู้ก็ได้ หรือมีคนที่ดึงความสัมพันธ์นี้เข้ามา แล้วคุณก็พยายามที่จะแก้ แต่มัน มันแก้ไม่ได้นะคะ คุณพยายามที่จะคับประคับประคองความรักเนาะ อยากจะไปให้ถึงฝั่ง แต่เดี๋ยวนี้คุณเริ่มใจแข็งเริ่มชัดเจนกับตัวเองแล้ว คุณเศร้ามานานเจ็บมานานทุกข์มานานนะคะ ดูนะ คุณไม่ได้มีความสุขเลย นะคะ เมื่อมีความทุกข์สติปัญญาเราก็เริ่มเกิด เราเริ่มคิดได้นะคะ เริ่มทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง ตรงนี้มองว่าคุณจบบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเจอความรักไม่ชัดเจนคุณก็ไม่เอา พอแล้วมันเหนื่อยแล้ว หรือบางคนเคยอยู่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว เมื่อดวงดาวมันโยกย้าย The World คือดาวเสาร์ได้ด้วยเหนื่อยมานานทุกข์มานาน ถ้าอะไรที่ไม่ใช่เขาจะจบไป retire ไปจากชีวิตเรา เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่หรือไม่ก็คือรักตัวเองอยู่กับตัวเองหมอว่ามันจบแล้วนะ สิ่งที่คุณพยายามประคับประคอง สิ่งที่คุณดีทุกสิ่งทุกอย่างหมอว่าทำไมเราทำดีทุกอย่าง เขาไม่เห็นคุณเห็นค่าทั้งที่เรามีค่ามากมาย เราดูแลเอาใจใส่ดี เราไม่เป็นคนไม่ใช่ว่า เป็นคนที่ไม่ได้เอาใจใส่ผู้ใดนะคะ เราดีทุกอย่างทำไมเขาไม่เห็นเป็นเป็นเพราะ โชคชะตาก็ได้ค่ะ คุณอยากได้ความรักที่ดีและศีลเสมอเราต่อไปนี้คุณจะได้พบรักที่ดีนะคะ ปล่อยเขาไปเนาะ The Fool ปล่อยไปตอนนั้น แต่ตอนนี้มองว่าคุณเริ่มรู้สึกว่า เริ่มทำใจได้เริ่มรักตัวเองแล้วค่ะ มีโอกาสใหม่เข้ามาก็คือการการเข้าใจตัวเราเนี่ยแหละนะคะ อ่ะมาดูกัน มาดูปัจจุบันคนที่คุณจะคบนะคะ คนโสดคนที่คุณจะคุยเป็นยังไง หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละเขาเป็นยังไงบ้างมาส่องกันดูเนาะมังกร Judgment เขาจะได้รับผลการกระทำของเขาเองนะคะ Judgment เป็นไพ่ เวรกรรม เป็นไพ่ผลการกระทำ The Empress นะคะ หกไม้เท้า เนี่ยหมอว่าเขาตื่นบางสิ่งบางอย่างตื่นรู้ และได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เขาอยากวนกลับมานะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณมาขึ้นอย่างนั้นนะ แต่ว่าดูตัวคุณนะคะหนึ่งดาบ คุณชัดเจนกับตัวเองไปแล้วนะคะ คุณไม่ได้อยากได้อะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆรูปแบบเดิม The Lover ห้าเหรียญ หนึ่งดาบ บางคนอายุที่แตกต่างกันมากๆนะคะ ควีนเหรียญเนาะ ควีนถือไม้เท้าแปดไม้เท้า The Moon สี่ไม้เท้า นะคะ เอาเอากรณีคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ คนมีประเด็น ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ห้าเหรียญเขาเขาจากคุณมาเขาเป็นยังไงมาว่าถ้าเขาไม่โดดเดี่ยวไม่เศร้าสร้อยแปลว่าเขาไม่มีตังค์นะคะตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน นะคะ ไพ่ตัวนี้เขาอาจจะไปเจอคนที่ไม่ได้ชัดเจนเหมือนเขาหรือคนที่ศีลเสมอเขา คือเจ้าชู้กับเจอเจ้าชู้เหมือนกันมันเป็นไพ่ของของกรรมกรรมคือการกระทำนะคะหมอบอกเลยเนาะ นะคะตรงนี้หมอว่าเขาไปแล้วไม่ได้ดีวันนั้นแหละค่ะเขาจะคิดถึงคุณเศร้าถึงคุณเนี่ยมันมันจะเหมือนเขาอยากคุยกับคุณนะคะ คิดถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคยมั่นคงเคยดีกับเขาแต่ตอนนั้นมันสายแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยสะสมมานานก็ได้นะคะคนนี้ที่คุณเป็นนี่แหละนะคะ อืมหรือเขาไปเจอใครแล้วเขาคิดว่ามันมันใช่สำหรับเขาแต่มันไม่ใช่ก็ได้นะคะตรงนี้ ถ้าคุณไปเจอคนที่มีเจ้าของมีแฟนแล้วหรือเขาไป กลับไปหาคนเดิมๆมาว่าคุณก็ไม่เอาแล้วล่ะค่ะมันติดปัญหาติดแงกอยู่ตรงนี้มานานไม่เอา นะคะเริ่มกลับมารักตัวเองเข้าใจตัวเองละ ทีนี้ไปกรณีคนโสดคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอใครที่ คนคนนี้อาจจะเจอทาง ที่คุณไปไหว้พระสวดมนต์หรือไม่ก็คือไปทำบุญทำกุศลหรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะชักนำให้เราได้เจอกันก็ได้นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่อาจจะทางสายงานสายเพื่อนนะตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะ หรือไปงานเลี้ยงรุ่นงานแต่งนะคะตรงนี้หรืองานสัมมนาต่างๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์พอตัวแหละนะคะแต่ว่าเมื่อเจอคุณแล้วมันจะค่อยๆเฟดไปมันจะมีคุณเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคุยกันแล้วคบกันนะคะเดินหน้าสู่ความสำเร็จค่อยเป็นค่อยไปศึกษากันแต่มั่นคงนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงสีไม้เท้าเป็นคนใกล้ตัวได้ด้วยและเป็นคนที่มาจากสายงานได้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณได้ด้วยนะนะคะตรงนี้ คนคนนี้อาจจะเคย พังเคยเสียใจมาก่อนก็ได้แต่เป็นคนที่ผูกพันกับคุณมาแต่อดีตชาตินะคะ The Judgment เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนนะนะมาดูกัน อ่ะมาดูกันนะคะบางท่านอาจจะเป็นคนเดิมๆที่คุณเคยปิดกั้นมีกำแพงกันนะคะตอนนี้เขาส่องคุณที่ผ่านมาเนาะอยากวนกลับมา แต่ตัวคุณน่าจะไม่เอานะคะ <laughs> ไพ่หนึ่งดาบเนาะหรือถ้ามาต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าเหมือนเดิมรูปแบบเดิมคุณก็ไม่เอา มาดูกันบ้างว่าเขาคิดและรู้สึกไงคุณบ้างไม่ว่าจะคนที่โสดหรือคนที่ อ่าเป็นประเด็นนะคะ มังกร อ่าไพ่คุณพลิกนะคะ แน่นอนแหละคุณเป็น Empress นะเนาะคุณดูแลทุกสิ่งทุกอย่างดีมากๆไม่ใครมีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณอีกแล้วเขาก็รู้เชื่อไหมคะทำไมเมื่อก่อนเราดีแสนดีทำไมเขาไม่รู้เพราะว่ามันเป็น ไพ่ปิดตาปิดใจเขาไว้นะคะทำให้เขาไม่รู้นะคะแต่เมื่อเราไม่ลังไม่ยื้อพอละเราเริ่มจะรักตัวเองเขากลับรู้นะคะมันเป็นธรรมดาแล้วเนาะ ไฮโลแฟนนะคะพฤษภลัคนาพฤษภกุมลัคนากุม สิบไม้เท้า ไนท์ถือเหรียญ ควีนถือไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า ควีนถือถ้วย สิบถ้วย The Sun ไนท์ถือถ้วยนะคะ สองถ้วยนะ อ่า แล้วก็คิงถ้วย แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ขอดูคนมีประเด็นก่อนนะคะ อันนี้ชัดเลย หมออ่านตามไพ่นะคะ ตรงนี้นะคะ มันขึ้นมาในพื้นดวงคุณก่อนหน้านี้แล้ว พวกนี้คือขึ้นมาก่อนนะคะ คนที่เคยคิดว่าจบกับคุณไป หรือคุณเคยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เขาเพิ่งเห็นคุณเห็นค่าของคุณเพิ่งตื่น นะคะ เหมือนเขาอยากมาง้อคุณ เขาบอกไม่มีใคร เติมเต็มเขาดีที่สุดเท่าคุณ นะคะ ความอบอุ่นความเติมเต็ม The Sun เขาเป็น เขาเพิ่งมองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด เป็นความรักที่ทำให้เขามีความสุขนะคะ ตรงนี้คุณเป็นคนที่มั่นคงนะ เขาบอกนะคะ การห่างคุณมาเนี่ยทำให้เขาไม่สดใส เขาคิดว่าเขาทำได้ เขาคิดว่าเขามีคนอื่นเยอะแยะมากมาย ไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์คุณ แต่วันเวลาที่ไม่มีคุณจริงๆ เกิดการเปรียบเทียบหรือตาสว่าง นะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยากคืนดีอะนะคะ ตรงนี้ อันนี้หมออ่านไพ่นะ เพราะคุณคือเป็น พ่อพระแม่พระของเขา ดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆนะคะ ผลการกระทำของคุณนะคะ เขาเพิ่งตื่นรู้อยากคุยกับคุณนะ ทีนี้มาดูกรณีคนที่โสดคนที่คุณจะเจอหมอบอกเลยว่า เขาบอกว่าคุณทำให้เขายิ้มได้ ให้นึกถึงความอะไรนะ สิบสี่ ครั้ง นะคะ คุณคือความสุข คือความสมหวัง คือความสุขที่เข้ามาเพื่อเติมเต็ม นะคะ คุณนี่แหละคือคู่แท้ของเขา โอ้โหนะคะ คุณนี่แหละคือคู่ของเขาเห็นไหมคะ ไพ่คิงกับควีนถือถ้วย นะคะ คุณอาจจะมีคนแอบชอบคุณมานาน หรือเข้ามาทางสายงานสายเพื่อน หรือเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้เจอ นะคะ ตรงนี้นะ เขาว่าคุณเป็นคนเก่งโปรไฟล์ดีทุกสิ่งทุกอย่าง เออ เขาเจอคุณแล้วเขาปลื้มคุณนะคะ อันนี้หมอบอกได้เลยว่าเขาคิดแบบนั้น แต่อย่าลืมนะคะ คนเราเจอครั้งแรกอาจจะแรง แรงคือจิตที่ผูกพัน แต่ต้องดูนานๆไปนิดนึงนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์เขาบอกว่ามันจะค่อยๆเติบโตและมั่นคง คนนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นอายุน้อยกว่าคุณเขาจะมองอนาคต คือโตกว่าวัยนะคะ ตรงนี้ เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะ อ่ะ มา เขาอยากผูกมัดคุณเลยแหละ มาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาเนี่ยของชาวราศีมังกรลัคนามังกร โอ้โห มังกรไพ่ Hermit ขึ้นมา ช่วงนี้มังกรถ้าคุณอยากไปไหว้พระปฏิบัติธรรม หรือนั่งสมาธิหรืออยู่เงียบๆไปนะคะ แล้วก็หมอแนะนำไปเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ บริจาคหนังสือธรรมะด้วย จะได้มีแสงสว่าง จะได้มีความรักที่ชัดเจนนะคะ จะได้เกิดสติปัญญาหมอว่าช่วงนี้คุณอยากเป็นแบบนั้นแหละ อ่ะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา มันมีของคุณอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนคุณมีสติมากขึ้น คุณจะไม่ลุ่มหลงกับสิ่งใด และคุณจะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากช่วงนี้ โอ้ เห็นไหมคะ เนี่ย อันเดียวกันนะคะ ไฮโลแฟนกับไพ่เนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณอยากทำนะคะ ทำบุญ ปฏิบัติก็ทำไปนะคะ คุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานด้วย ทำพลนนะคะ ความรักมีคนมาง้อคุณจริงด้วยนะคะ แต่คุณเป็นคิงดาบ หรือไพ่ตัวแทนคิงดาบก็คือ ไม่ได้เลือกหญิงชายนะ คือคุณไม่อยากเอาอะไม่อยากรับแล้วพอละ อยากจะตัดไปชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองไปแล้ว สองถ้วยนะคะ แต่ถ้าโสดมีคนใหม่เข้ามานะคะ เข้ามาเติมเต็มเขาจะเห็นคุณเป็นคนที่ ไม่มีใครหรอกค่ะ ปล่อยราศีมังกรทิ้งไป เช่น คุณเป็นคนมีเป้าหมายหน้าที่การงานโต เป็นคนที่มั่นคงระดับหนึ่ง นะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณ คนคนนี้มาเจอแล้วนะเขาอยากจะผูกมัดคุณเลยแหละ อยากมีครอบครัว อยากเห็นคุณเป็นผู้นำ รักคุณ เห็นคุณมีค่าและให้เกียรติคุณนั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆเลย โชคชะตาวาสนาจะนำพาใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ของมังกร แล้วคุณจะได้เจอคนอายุแตกต่างกับคุณด้วย คนเก่าก็อยากกลับมานะคะ ทีนี้นะ ถ้าคนที่มีประเด็นนะ แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ว่าจะเอายังไง เพราะชีวิตของคุณเดินหน้าของคุณแล้ว สู่ชัยชนะ สู่ความสุขของคุณ ถ้าใครรักคุณนะคะ เขาต้องมีเป้าหมายเหมือนคุณ พัฒนาความสัมพันธ์และมั่นคง อบอุ่นและจริงใจศีลเสมอคุณนะคะ ตรงนี้คุณถึงอยากได้ คนโสดพบรักใหม่ที่โชคชะตาวาสนานำพา เป็นความรักที่ก่อเกิดถึงความมั่นคง พัฒนาในความสัมพันธ์ก้าวในทุกวันแต่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่เติมเต็ม นะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ถ้าท่านใดที่มีประเด็นก็จะมีคนเดิมๆวนกลับมา แต่ตัวคุณอาจจะไม่อยากเอานะคะ ไม่อยากรับละพอละเหนื่อยมาเยอะแล้ว ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ แล้วขึ้นอยู่กับเขาด้วยว่าเขาจะปรับเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่ผ่านมาหมอว่าคุณเจ็บมานานละ เจ็บมาเยอะจนชินจนชาละพอละ ทีนี้มาดูการเงินกับการงานบ้างนะคะ มังกรละ ลัคนามังกร อ่ารายจ่ายเยอะนะคะ ตรงนี้หกเหรียญขึ้นมา โอ้นะคะสี่ไม้เท้าถ้ารับราชการรัฐวิสาหกิจเริ่มมั่นคงสามเหรียญนะคะ เงินตกเบิกนะคะ หรือเงิน เข้ามานะคะสิบเหรียญโอ้มั่นคงมากทางฐานะการเงินการงานของคุณนะคะ เป็นความสามารถของคุณเติบโต มีผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจหนุนหลังนะ นะคะ สามถ้วยจะได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่คุณรอมานานประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ คิงถือเหรียญเป็นสถานการณ์ที่เงินเริ่มพอกพูนเก็บเงินได้มากขึ้นเป็นการต่อยอดให้กับตัวเองนะ คุณมองถึงอนาคตอนาคตของคุณออก คุณกำลังคิดว่าจะทำอะไรดีเก้าเหรียญได้เงินก้อนนะคะ มีเงินก้อน ท่านใดที่รอขายที่ขายทางขายบ้านคือเกี่ยวกับอสังหามีเงินเข้ามานะ หรือบางคนอยากได้บ้านอยากได้รถก็มีโอกาสได้นะคะ เนี่ยคุณกำลังมองถึงการขยับขยายมองการไกลเชียวแหละเจ้าติกนะคะ รอเงิน สัญญา รอเซ็นสัญญา เงินประกันหรือไม่ก็คืออะไรบางอย่างที่คุณรอนะคะเนี่ยมันมีเกณฑ์ได้นะคะ ไนท์ถือเหรียญงานเซลล์การเดินทางได้เงิน นะคะหนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะคะได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ บางท่านบางคนได้ทำงานกับคนรักของเราได้ด้วย หมอบอกเลยว่าชาวมังกรเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคน active เป็นคนที่ทำงานเก่งมีความสามารถจะมีคนที่สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลเรา นะคะเห็นผลงานของเรา ที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาปล่อยมันไปนะคะหกดาบนะคะ มุ่งไปข้างหน้าเนาะนะคะคลี่คลายปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไพ่ตัวนี้ แปดไม้เท้าเป็นการคุยเป็นการสื่อสารช่วงนี้จะได้คุยกับคน เยอะแยะมากมายงานเข้าเต็มรวยมากๆค่ะราศีมังกรที่ผ่านมาปล่อยไปไม่ว่าจะความรักไม่ว่าจะเงิน นับจากนี้มันจะมีสิ่งดีๆฐานบุญฐานกุศลถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจอยู่แล้วรักษามาตรฐานให้ดีนะคะคนที่เข้ามาทำการค้าการขายของคุณคือเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เที่ยงเที่ยงตรงก็คือเอาง่ายๆคือ มาตรฐานของคุณมีนะคะการค้าการขาย นะคะทุกคนจะเข้ามาเพราะว่าเรารักษาตรงนี้แหละค่ะผลดีก็คือตรงนี้ไม่ใช่ฉาบฉวยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาผลงานของคุณมันจะเป็นที่ประจักษ์ของคนอื่นแล้วนะคะ อ่ะโอ้มีแต่เรื่องดีๆนะมังกรไม่รู้หมอจะพูดอะไรนะ ถ้าปัญหามันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าคนถามแต่มันจะดี นะคะดีซะส่วนใหญ่ นะคะดีมากดีน้อยมันแตกต่างกันนะในดวงชะตาคุณมีดาวอะไรไหมและฐานบุญคนเราก็ไม่เหมือนกันความพยายามคนเราก็แตกต่างกันถูกไหมคะ อ่าขอให้สรุปและนำนำแนะนำสุดท้ายดีกว่า <coughs> มังกร มังกรมีเซนส์นะคะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณจะเริ่มดีขึ้น นะคะมีคนอิจฉาเราก็ปล่อยเขาไปนะเพราะ นะคะเพราะเราคงไม่มานั่งดูหรอก เพราะว่าหน้าที่เราก็คือทำงาน นะคะมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำมากกว่า สเตนนะคะหนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเดินหน้าได้เลยนะคะหกไม้เท้าเป็นไพ่วิกตอรี่ความสำเร็จสิ่งที่คุณทำเนิ่นนานมาจะก่อเกิดผลกำไรผลประโยชน์ นะถ้าท่านใดที่ทำการค้าขายรักษามาตรฐานคุณให้ดีลูกค้าก็จะมากับคุณตลอดเห็นไหมคะความซื่อสัตย์ความทุ่มเทของคุณจะเป็นประโยชน์กับคุณทีหลัง ความรักเหมือนกันนะคะถ้าใครไม่ใช่ก็ปล่อยไปคุณจะเดินหน้าคุณนะคะมีคนจะกลับมาง้อคุณทีนี้มันจะยากละหนึ่งดาบ นะคะยากสำหรับเขา และยากสำหรับเราที่เราไม่เอา ไม่ชัดเจนก็ไม่เอาเพราะคุณอยากได้อะไรที่เป็นโอกาสใหม่เปลี่ยนแปลงไปในทางใหม่นะคะเห็นไหม ตรงนี้ความรักคนโสดเข้ามาแล้วนะคะงานเหมือนกันคุณจะดังคุณจะดำเนินไปเดินหน้าคุณเหนื่อยแต่รวยเหนื่อยแต่ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณทุ่มเท นะคะฟ้าเปิดแล้วรับทรัพย์นะคะความรักก็มีคนใหม่เข้ามา ขอบคุณมากมายราศีมังกรลัคนามังกรอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจะได้ไม่พลาดที่หมอทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวหมอขอแจ้งนิดนึงนะคะก็คือมีคนทักเข้ามาตลอดแหละหรือใต้คลิปก็ยังดูดวงยังไงนะคะดูดวงนี้คุณต้องแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่า โอนแล้วได้ดูตอนนี้เลยไหมนะคะแล้วเขาพร้อมที่จะโอนแต่ขอดูวันนี้มันไม่ได้นะคะคุณต้องพร้อมที่จะโอนด้วยแล้วดูดวงอ่ะมันมีคิวนะคะ บางคนนะสองสามวันที่แล้วเขาถึงโอนจองได้คิววันนี้ถูกไหมคะโอนจองแล้วรอคิวดูดวงสำหรับคนที่รอคิวได้ไม่ได้ใช่คิวยาวเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนหรือข้ามปีไม่ใช่นะคะแต่ถ้าอยากดูเลยวันนี้มันไม่มีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ต้องโอนจองเพื่อจะได้รอคิวอาจจะได้พรุ่งนี้หรือมะรืนมาเรื่องอย่างนี้นะคะ ตรงนี้หมอขอแจ้งนี่ก็คือเร็วแล้ว นะคะแต่ถ้าคุณอยากได้คิวด่วนคิวเร็วหมอไม่มีนะคะต้องขออภัยด้วยขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะ